บทที่ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ยอดหอคอยในเซ็นทรัลเพลนดึงดูดความสนใจของทุกคน แตก อีอิงเก้ดาวแห่งความหวังในมือของขยะนี้ไม่มีอะไรเทียบได้กับสายคริสตัลรักในมือของฉัน ฉันควรจะเป็นโชคชะตาที่แท้จริงของคุณ โจเซี่ยวกุล เลียนแบบเจียงเฟงและคุกเข่าข้างหนึ่งคุกเข่าแล้วระงับความโกรธในใจเขาเสนอคริสตัลเลิฟมูลค่า หนึ่งจุดสอง พันล้านด้วยมือทั้งสองข้าง อะไรนะคริสตัลเลิฟความรักคริสตัลมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน โจเซี่ยวกุลทายาทของตระกูลโจหนึ่งในสี่ตระกูลขุนนางที่ยิ่งใหญ่ในเซ็นทรัลเพลนชอบกองอี้อิงเก้จริงหรือคริสตัลเลิฟ หนึ่งด้านเป็นขยะที่เพิ่งสร้างปาฏิหาริย์และอีกด้านหนึ่งเป็นทายาทของสี่ตระกูลใหญ่กองอี้อิงเก้จะเลือกอย่างไรเมืองจงหยวนรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้ง ผู้คนนับไม่ถ้วนเห็นฉากนี้และอ้าปากค้างโดยไม่รู้ตัว พวกเขารู้สึกมึนงงเล็กน้อยจากอาการช็อกและยังไม่หายจากอาการตกใจด้วยซ้ำความตกใจที่พวกเขาเห็นในวันนี้มากเกินไป อย่างไรก็ตามไม่ว่าก่อนหน้านี้จะน่าตกใจเพียงใดในขณะนี้ความสนใจของทุกคนเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นที่สุดและสายตาของทุกคนจับจ้องที่ยอดหอคอยวินาทีนี้ช่างน่าตกใจเสียนี่กระไรเลือกหนึ่งในสอง กองอี้อิงเก้จะเลือกอย่างไร ในขณะนี้ผู้หญิงหลายคนจินตนาการว่าตัวเองเป็นกองอี้อิงเก้อย่างมากหากเป็นพวกเธอพวกเธอควรเลือกอย่างไร ในขณะนี้ยอดหอคอยกลายเป็นจุดสนใจ เจียงเฟิงคุณมีคุณสมบัติอะไรที่จะแข่งขันกับฉันเพื่อชิงอี้อิงเก้ คุณคิดจริงๆหรือว่าคุณสามารถหลอกอี้อิงเก้ด้วยสิ่งหรูหราบางอย่างได้ คุณมันกากคุณเอาอะไรมาเปรียบเทียบกับฉันโจเซี่ยวกูลพูดอีกครั้งน้ำเสียงของเขาก็เช่นกันกระจายไปไกลจากยอดหอคอย ใช่ขยะนั่นคุณจะเปรียบเทียบกับโจเชาได้อย่างไร ของแฟนซีเหล่านั้นไร้ประโยชน์เลยฮันเทียนยูตะโกนขณะที่ยืนอยู่ที่ทางเข้าโรงแรมจงยวน เขาพยายามอย่างมากที่จะระงับฉากที่น่าตกใจที่เขาเพิ่งเห็นในหัวของเขา เขาต้องการเพิกเฉยต่อทุกสิ่งที่เขาเพิ่งเห็น ไม่ใช่แค่เขาแต่ลูกหลานสายตรงของตระกูลกองหลายคนก็ทำเช่นเดียวกัน มูลค่าของคริสตัลเลิฟนั้นสูงกว่า Star of Hope มาก ท้ายที่สุดราคาของ Star of Hope ถูกบังคับให้ขึ้นราคากองอี้อิงเก้จะเลือกโจเซี่ยวกุลแน่นอน ผู้สืบสายตรงของตระกูลกองกล่าวโดยตรงอ อีอิงเก้ถ้าคุณยังรู้ว่าเลือดของตระกูลกองไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคุณเลือกโจเชาและหย่ากับถังขยะนี้หญิงชรากองเงยหน้าขึ้น ในเวลานี้และตะโกนเสียงดังในความคิดของเธอถ้ากองอีอิงเก้เลือกโจเซี่ยวกุลการหย่าร้างของเจียงเฟิงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อตระกูลกอง เพราะในความคิดของเธอไม่ว่าขยะจะทำลายโลกขนาดไหนเมื่อเทียบกับทายาทที่แท้จริงของตระกูลเขาจะเป็นขยะเสมอ เธอกำลังคิดว่าถ้าคนที่ยืนอยู่บนยอดหอคอยในขณะนี้เป็นเธอตอนที่เธอยังเด็กเธอจะเลือกโจเสี่ยวคุนอย่างแน่นอน Star of Hope และ Crystal Love ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย ไม่ใช่แค่เธอหลายคนก็คิดเช่นกันซัวบนยอดหอคอยกองอี้อิงเก้ขยับในที่สุดผู้คนนับไม่ถ้วนตกตะลึงเบิกตากว้างสุดขีดเพราะกลัวว่าจะพลาดภาพเธอกำลังลังเลอะไรอยู่ เธอไม่ลังเลเลยสักนิด เธอตกใจมากและไม่นานเธอก็ตื่นขึ้นจากความตกใจเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเธอไม่แม้แต่จะมองไปที่โจเสี่ยวคุนสายตาของเธอจับจ้องไปที่เจียงเฟิงเท่านั้น ภาพในอดีตผุดขึ้นในใจเธอ ชายที่อยู่ต่อหน้าเขาจากการเป็นขยะในสายตาของคนอื่นเป็นเวลาสามปีโดยไม่พูดอะไรสักคำเพื่อช่วยแม่ของเขาจากความอัปยศอดสูไม่นานมานี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะปรากฏตัวทันเวลาและตอนนี้ เครื่องบินบินวนรอบเมืองและเมืองก็เต็มไปด้วยควันและฝนราวกับความฝันปรากฏบนเมฆมงคลหลากสีสัน จากมุมตาของกองอี้อิงเก้น้ำตาใสหยดหนึ่งหยดลงมาน้ำตาไหล แต่กองอี้อิงเก้กำลังหัวเราะเธอผู้เย็นชาและมีเสน่ห์กำลังเบ่งบานให้กับความเยาว์วัยที่ไม่มีใครเทียบได้ของเธอภายใต้ดอกไม้ไฟ เธอก้าวไปข้างหน้าก้าวเลือกหนึ่งในสองเลขที่สำหรับเธอแล้วคืนนี้ไม่เคยมีทางเลือกระหว่างสองคนมาก่อนเธอก้าวไปข้างหน้าและรับดาวแห่งความหวังจากมือของเจียงเฟิง คุณเจียงยูเชงขอคำแนะนำเพิ่มเติมโปรด บทที่เจ็ดร้อยสามสิบห้าที่ด้านบนสุดของหอคอยกองอี้อิงเก้พูดและเสียงก็ดังออกมาในทันทีเธอก้าวไปข้างหน้าและมอบจูบอันแสนหวานของเธอต่อหน้าผู้คนนับไม่ถ้วน ดอกไม้ไฟทั่วทั้งเมืองณเวลานี้ได้เบ่งบานเป็นสีสันที่สวยงามที่สุดในโลกในทันทีท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวดอกไม้ไฟและคนสองคนที่จุมพิตกันบนยอดหอคอยถูกแช่แข็งในแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันยาวนานชั่วนิรันดร์ ระหว่างสวรรค์และโลกดูเหมือนว่าจะเหลือเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้น ด้านหน้าของหอคอยตกตะลึงเมืองจงหยวนตกตะลึงและอินเทอร์เน็ตก็ตกตะลึงแตก คริสตัลเลิฟของโจเซี่ยวกุลมูลค่า หนึ่งจุดสอง พันล้านร่วงลงกับพื้นอย่างรุนแรงสร้อยคอกระจายและกระเด็นไปทั่วยอดหอคอยโจเซี่ยวกุลรู้สึกราวกับว่าเขาถูกฟ้าผ่าและมีเสียงคำรามในใจของเขา เขาแข่งขันกับผู้หญิงอย่างไร้ประโยชน์แต่ล้มเหลวภายใต้ความสนใจของทุกคนกองอี้อิงเก้เลือกเจียงเฟิงโดยไม่แม้แต่จะมองเขาด้วยซ้ำตอนนี้โจเซี่ยวกุลรู้สึกว่าคนทั้งโลกกำลังหัวเราะเยาะเขาและตบหน้าเขา ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงความดันโลหิตสูงขึ้นและเขาพยายามลุกขึ้นยืนแต่เมื่อเขาลุกขึ้นหัวของเขาวิงเวียนอยู่พักหนึ่ง จากนั้นเขาก็ล้มลงกับพื้นอย่างรุนแรงและสลบไปมีเลือดอยู่บนศีรษะของเขา ฮันเทียนยูและสมาชิกของตระกูลกองก็หน้าแดงเมื่อเห็นฉากนี้พวกเขาตกใจมากจนควบคุมตัวเองไม่ได้ในขณะนี้กองอี้อิงเก้ไม่ได้เลือกโจเซี่ยวกุลแต่เป็นเจียงเฟิง หญิงชรากองตกใจมากที่เธอโง่เล็กน้อยก่อนหน้านี้เธอตะโกนและถามกองอี้อิงเก้ว่าทำไมเธอถึงลังเลเธอต้องการให้กองอี้อิงเก้ตัดสินใจทันทีแต่เธอไม่เคยคิดฝันว่ากองอี้อิงเก้จะเลือกเจียงเฟิง วินาทีนี้เธออยากจะตบปากตัวเองในเมืองจงหยวนผู้คนนับไม่ถ้วนที่เห็นฉากนี้ก็ตกใจเช่นกัน กองอี้อิงเก้เลือกเจียงเฟิงและโจเซี่ยวกุลไม่สามารถทนได้ณจุดนั้นและหมดสติไปบนยอดหอคอยฉากที่น่าตื่นเต้นนี้คืออะไร บูม จูบแห่งศตวรรษจูบล่ม ต่อหน้าผู้คนนับไม่ถ้วนเจียงเฟิงกอดกองอี้อิงเก้อย่างสุดใจจากนั้นเดินกลับไปที่จงยวนโฮเทลไปตามทางที่เขามาผ่านสะพานแก้วยาวเจ็ดร้อยเมตร ฉากนี้ในสายตาของคนอื่นเป็นเหมือนเทพเจ้าและอมตะคู่หนึ่งกำลังกลับบ้านพร้อมกับสายลมฉากนี้อยู่ในใจคนนับไม่ถ้วนชั่วนิรันดร์ บนยอดหอคอยในที่สุดโจเซี่ยวกุลก็ตื่นขึ้นอย่างแผ่วเบาณจุดนี้เมื่อมองดูฉากนี้ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวจนถึงจุดที่ดูร้ายเขาเดินโซเซไปตามลิฟต์และลงจากเซ็นทรัลเพลนทาวเวอร์ เขาเดินไปที่โรงแรมจงหยวนที่ทางเข้าโรงแรมเซ็นทรัลเพลนฮันเทียนยูและครอบครัวกองทั้งหมดมองไปที่โจเซี่ยวกุลในความเงียบ ผลที่ได้คือการตบหน้าอย่างสมบูรณ์ โจ โจเชาคุณต้องใจเย็นใจเย็นอย่าหลงกลขยะนั่นเป็นไปไม่ได้เลยที่ขยะจะทำทั้งหมดนี้ขิ้นฉีองเป็นคนจัดการฮันเทียนยูกัดกระสุนของเขาและเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวต่อมาเขาเปิดปากของเขาอย่างชั่วร้าย ฉันก็คิดอย่างนั้นเจียงเฟิงเป็นสุนัขของขิ้นฉีองเลยขิ้นฉีองต้องการให้สุนัขของเขาอวดกองเทียนลองก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยเสียงที่มั่นคง ทายาทสายตรงหลายคนของตระกูลกงในที่สุดก็รู้สึกตัวในเวลานี้และพูดทีละคนพวกเขาไม่เชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นของเจียงเฟิง เจียงเฟิงเป็นลูกเขยที่ไร้ค่าในตระกูลกองเป็นเวลาสามปีเมื่อเทียบกับคนอื่นๆพวกเขารู้ว่าเจียงเฟิงเสียประโยชน์ประเภทใดยิ่งพวกเขาคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกขิ้นฉีอง วางแผนทั้งหมดนี้โดยตั้งใจ เก้าเก้าเก้า ในขณะนี้เจียงเฟิงจับมือกองอี้อิงเก้ออกจากลิฟต์แล้วเดินไปที่ล็อบบี้ขิ้นฉีองเข้าเฝ้าฝ่าบาทในห้องโถงขิ้นฉีองก็ก้าวไปข้างหน้าก้มลงและพูดด้วยความเคารพ โจเสี่ยวคุนและทุกคนในตระกูลกงก็มองมาทางนี้ทันทีอะไรขิ้นฉีองทักทายเจียงเฟิงขิ้นฉีองประธานผู้สง่างามของ ที วี เอ็กซ์ คิว Group ทักทายถังขยะจริงหรือ ยังเรียกท่านว่าฝ่าบาทอยู่หรือ มันไม่ใช่แค่การปกปิดขิ้นฉีองและเจียงเฟิงที่จะตีมันออกเหรอ บูมในเวลานี้ทุกคนเป็นเหมือนสายฟ้าปากที่ตกใจของพวกเขากลายเป็นรูปตัวโอและสามารถยัดไข่ขนาดใหญ่ได้สี่หรือห้าฟอง ทันทีหลังจากนั้นความคิดที่กล้าได้กล้าเสียก็ปรากฏขึ้นในหัวเป็นไปได้ไหม บทที่เจ็ดร้อยสามสิบหกเป็นไปได้ไหมว่าขิ้นฉีองเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเจียงเฟิง เมื่อโจเซี่ยวกุลและทุกคนในตระกูลกองนึกถึงความเป็นไปได้ที่น่ากลัวนี้ก็มีเสียงหึ่งหึ่งในใจของพวกเขาอีกครั้งร่างกายของพวกเขาสั่นอย่างรุนแรงและมีความสยองขวัญที่น่ากลัว เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ฮานเทียนอยู่ส่ายหัวอย่างสั่นเทา ขิ้นฉีองเป็นประธานของดงฟางมิราเคิลกรุ๊ปและเป็นนายน้อยของตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในเมืองเขาจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเจียงเฟิงได้อย่างไร กองเทียนลองและทุกคนในตระกูลกอง ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อระงับความตกใจและประหลาดใจในใจของพวกเขา เป็นไปได้ไหมว่าขิ้นฉีองกำลังแสดงอยู่ระดับของเขาจะกลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคนอื่นได้อย่างไร แม้แต่ขาของหญิงชรากองก็อ่อนแอเล็กน้อยพวกเขาตกใจและประหลาดใจ ในเวลานี้เจียงเฟิงและกองอี้อิงเก้ได้เดินไปที่ด้านหน้าของห้องโถงทีละขั้นตอนแล้วและผู้จัดการทั่วไปและพนักงานเสิร์ฟในโรงแรมก็ได้จัดรูปแบบด้วยมาตรฐานสูงสุดในทันที ขินฉีองเดินไปหาผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมด้วยตนเองและจัดการบางอย่างอย่างรวดเร็วด้วยเสียงต่ำหวด ฉันเข้าใจแล้วขินฉีองจัดการทั้งหมดนี้อย่างแน่นอนคุณลืมไปแล้วหรือว่าโรงแรมนี้ชื่อใครทันใดนั้นมือของฮันเทียนยูก็ชี้ไปทางขินฉีองและผู้จัดการทั่วไป ฉันยังจำได้ด้วยว่าโรงแรมนี้โดยพื้นฐานแล้วใช้ชื่อว่าขินฉีองขยะนี้ทำตัวเหมือนจริงๆฉันเกือบถูกเขาหลอกใบหน้าของกองเทียนลองเย็นชาหลังจากตกใจ นายน้อยโจเจ้าของโรงแรมนี้คือขินฉีองขยะนี้จะเปรียบเทียบกับคุณได้อย่างไร เขากำลังแลกภรรยาของเขากับใบหน้าสุดท้ายของเขากองกีอังเกียนดูชั่วร้าย ในเวลานี้คนอื่นๆในครอบครัวกงก็นึกถึงเจ้าของโรงแรมเช่นกันฟื้นจากความสยองขวัญและแสดงท่าทีเยาะเย้ยถากถางบนใบหน้าอีกครั้ง ใบหน้าที่บิดเบี้ยวและน่ากลัวของโจเซี่ยวกุลบิดเบี้ยวไปครู่หนึ่งและความโกรธในใจของเขาก็เพิ่มขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อเปิดเผยความเจ้าเล่ห์ของขยะนี้ แต่ก่อนที่เขาจะทันได้พูดผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมผู้จัดการและพนักงานบริการทั้งหมดในโรงแรมก็ก้าวไปข้างหน้าและเข้าแถวกันเป็นสี่แถว เจียงเฟิงยังจับมือของกองอี้อิงเก้อยู่ในขณะนี้และเดินไปที่ใจกลางห้องโถงสวัสดีหัวหน้าสุขสันต์วันเกิดหัวหน้าหญิง ในโรงแรมพนักงานทุกคนโค้งคำนับอย่างสุดซึ้งต่อเจียงเฟิงและกองอี้อิงเก้ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเกรงขามและชื่นชมพวกเขาพูดพร้อมเพรียงกันและเสียงของพวกเขาก็สะท้อนไปทั่วโรงแรม เกิดความโกลาหลขึ้นในห้องโถง แม้แต่ขินฉีองก็คำนับอีกครั้งในขณะนี้พวกเขาก้มลงเป็นเวลาเจ็ดวินาทีเต็มทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาดูเหมือนจะถูกซักซ้อมมานับครั้งไม่ถ้วนมาตรฐานนี้เพียงพอแล้วสำหรับการต้อนรับแขกต่างชาติ กาเจ้านายพนักงานทุกคนในโรงแรมเหล่านี้กำลังโทรหาบอสเจียงเฟิง โรงแรมนี้ไม่ใช่ของขินฉีองแต่เป็นของเจียงเฟิง นี่เป็นหนึ่งในโรงแรมชั้นนำในเมืองจงหยวน ในโรงแรมระดับนี้ภายใต้มารยาทระดับนี้เจ้านายจะไม่ตะคอกทุกๆอุตสาหกรรมโรงแรมระดับบนสุดมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองและเจ้านายหมายถึงเสาหลักทางจิตวิญญาณของโรงแรมชั้นนำเป็นไปไม่ได้เลยที่ขิ้นฉีองจะร่วมมือกับเจียงเฟิงในการแสดงด้วยจิตวิญญาณของโรงแรมระดับดังกล่าวเสียงตะโกนของพวกเขาพิสูจน์สิ่งเดียวเท่านั้นนั่นหมายความว่าโรงแรมนี้เป็นของเจียงเฟิงแน่นอน แต่เจียงเฟิงซื้อโรงแรมนี้เมื่อไหร่ต่างตกตะลึง